ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสามนาที หมดเวลาในครึ่งเวลาแรกทำให้ยูไนเต็ดเอาชนะนครสวรรค์ FC หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนใน
Didn't do that. Life. Do that. Life is so peculiar. You get so wet in the rain. You know it too. Mm-hmm. You get so warm in the sunshine. Get my suntan.
วันนี้ True Vision ให้คุณสัมผัสความยิ่งใหญ่ของฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ สดครบ สามร้อยหก แมตช์พร้อมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพียง สามร้อย บาทต่อเดือนกับ True Knowledge Package สมัครด่วนที่ True Vision
ทางร้าน The World Optical ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า เนื่องด้วยทางร้านได้มีการเคลียร์พื้นที่ร้านใหม่ ขยายพื้นที่ใหญ่กว่าเดิม นาฬิกายี่ห้อชั้นนำลดให้เต็มที่ แว่นตาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมให้สะใจที่ The World Optical ขอบคุณนะคะ
ปรากฏการณ์แห่งการผสานสองพลังอัจฉริยภาพ กำเนิดนวัตกรรมระดับเทพ Yamaha ที ที เอ็กซ์
ฉลองครบรอบ สิบห้า ปี Worldwide Computer พบกับสินค้าราคาพิเศษสุด Acer Iconia Tab ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ปรินเตอร์เก่าแลกปรินเตอร์ใหม่ ซื้อโน้ตบุ๊กรับของแถมฟรีกว่า ยี่สิบ รายการ Worldwide Computer กับ สิบห้า ปีที่คุณไว้วางใจ
หากพวกเรากำลังสบายจะส่งเสียงพันบ๊อกบ๊อก
หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงพันเมียวเมียวร้านหมาอมฮอน ตรงข้ามบาร์สยาม โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์
ซี เค ยางยนต์ and Service
Advice Distribution แพร่สาขาทุ่งกวาวตรงข้ามสพทแพร่เขตหนึ่งโทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สาม สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด สาขากาดน้ำทองโทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า คอมพิวเตอร์ถูกๆที่ไหนก็มีแต่ดีๆต้อง Advice Distribution แพร่ยินดีต้อนรับ dealer Advice ทุกท่าน Advice Distribution แพร่สาขาทุ่งกวาวตรงข้ามสพท
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
내가 제일 잘 나가. Oh my god.
หากจะเลือก receiver ที่เหมาะกับคุณสักเครื่อง คุณจะเลือกแบบไหน คุณภาพดี ราคาถูก ติดตั้งง่าย ประหยัดไฟ ช่องรายการหลากหลาย และที่สำคัญ ติดครั้งเดียวดูฟรีตลอดชาติ ไม่ต้องจ่ายรายเดือน ตอบทุกโจทย์เติมเต็มทุกความต้องการของคุณด้วย พี เอส ไอ โอ เค ดูฟรีตลอดชาติ